Get ready.
4D Box เริ่มต้นวันใหม่ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะ
ไม่มีไม่มี
เขา loading อยู่เลยเนี่ย
อ้าวฉันเข้ามาก่อนแล้วเนี่ย
ดูดวงวันนี้แป๊บแป๊บแป๊บเป็นไงโอ้ย
ค้างคาวไง
เฮ้ยเฮ้ย
เซ็งเว้ย
สวัสดี
ค้างคาวมันแย่
สวัสดีทีวีขังข่าววันนี้สบายเลย
ทำไม่ดีอะดิ แต่ว่าวันนี้จะมี monster เยอะ
คุณครูบอกสบาย
สวัสดียินดีต้อนรับสู่ร้านอาหาร
คืออะไร
สบายเราอยู่แล้วเราสายต้องไปลงชั้นให้สุดๆ
ถ้าตายจะโดนลบ5ชั้นนะคุณครู
ผาย
ที่คุณคร
เห็นไหมเนี่ยูเงินเข้า500อ่ะดีใจเปล่า
ไม่เงินเข้า500อ่ะ
ก็เมื่อกี้เราเข้าไปกดตู้จดหมายไงแล้วได้เงินมา500จากแม่
จะไม่หลุดเหรอ อีกฉบับ
หลุดก็หลุดไปแล้วดิ
เออนะ
แล้วถ้าใครปลูกผักอะไรกันเราปลูกด้วย เราเหงา
เอ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อเงินจากแม่ให้มา500อ่ะทีหลังบอกแม่นะให้มาเยอะกว่านี้หน่อย
มอง
คุณก็ไปคุยกับแม่เองสิ แม่คงให้มาแค่นี้แหละเกปุริเราทำบุญมาน้อย
ฮะ
ไปแล้วนะเจอกันที่เหมือง
พริกขายเลยดีไหมหรือว่าเก็บให้คนดีมีมาแค่2 อันเดเนี่ย
จะขายหรือจะเก็บไว้คนก็แล้วแต่ใจนายปรารถนาว้าววันนี้เจอแล้วเอางุนเอางุนเอางุน
งั้นเก็บไว้ให้คนดีกว่าเผื่อมีคนชอบ
สวัสดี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 โทระสวัสดีสวัสดีสวัสดี
ปึ๊บ
เฮ้ยมันหยิบอะไรไปวะเมื่อกี้
อ้าว
<laughs> มันบิงไปเลยเมื่อกี้
โอเคไม่มีของเก็บแล้วตรงนี้
โยโยโยซานต้า
วันนี้วันอาทิตย์
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสดวงแจ่มใส
ใช่วันนี้วันอาทิตย์ ให้ของใหม่
อันนี้เริ่มใหม่แล้ว
เริ่มของใหม่แล้วไปเก็บของที่หลายๆคนชอบแป๊บ
ล็อกเวลา9 โมงทำไมเปิดบอกให้เปิด
เหลือแค่3เหลือแค่นิดเดียวก็จะเปิดแล้วอดทนหน่อยแล้วกันเอง
เปิดเดี๋ยวนี้ไม่เปิดจะพังประตูให้หมดเลยไม่งั้นจะเผาให้หมดเลยปล่อยให้บ้านพังไปเลย
ไอหมอนี่
รู้จักไหมสายลูก อะไรวะ
เอ้า มันไม่รู้ตัวเองอีกจะพูดอะไร
อเล็กสวัสดีเพื่อนสบายดีเปล่า เรามีหอยให้
ไม่
คุยอะไรกันดีไหมก็ดูดูเฉยแล้วเหงา
นายด้วยนะเพื่อน
เงี้
เอาเกปุริ
เออ
ทำอะไรเกปุริ
เดบรี่ไหน
เฮ้ย
อ่ะ
เอา ก็เกปุริจริงๆดิเกปุริไหนวะ
โรบิ นยังทำงานอยู่ตอนนี้
เราเดินอยู่ทะเลทรายไม่มีเกปุริ
เอ้ย
ฮะ
เฮ้ยเราเดิน
คุณกิฟต์
ฮะ
เราไม่ได้เดินอยู่ทะเลทรายนี่หว่า
เห็ด ในถ้ำโตแล้วนะ
เก็บเลย
อยากจะบอกว่าแถวนี้มีปลากาลังด้วย ปลากาลังมี2 อัน
มันบอกทะเลทราย <laughs> เรียกทะเลเฉยๆก็ได้นะ เติมสะ
เราพูดผิดไงเมื่อกี้
เติมทรายนี่นึกว่าไปที่นั่นแล้ว
ยังจะบ้าเลย
นั่นน่ะดิ
ยังไม่ถึงโอ้ยหวัดดีอเล็ก วัดอะไรวะต้องการอะไรอ่ะเอาองุ่นป่ะอเล็กอ้าวไม่ใช่อเล็กนี่หว่าใครก็ไม่รู้จำชื่อไม่ได้
เอ้า
น้องไม่ชอบอีกไอ้บ้าเอ้ย
เอาองุ่นเปล่าลุงอยู่บ้านปะครับ ลุงตกปลาอยู่บ้านปะครับ เอาลุงอยู่ด้วยสวัสดีลุง
อ๋อ อ๋อไอ้นั่นเขาไม่ชอบ
เป่งเป็ด
ลุ
<laughs> เขาชอบปีแอร์ชอบดอกไม้
งคุยภาษาอะไร
เอ้า
ชอบดอกไม้กับพวกผลไม้อืม
ก็ไม่รู้ ผมจะเดินไปทางนู้น ยังไม่ได้คุยกับผัวเลย
เอ
กลับไปคุยกับอเล็กก่อน
อบิเกลอยู่
อเล็กอเล็กอยู่บ้านเปล่าอ้าวเฮ้ย
พอมาเป็นภาษาไทยแล้วไม่รู้
นั่นไง นั่นไง
อ๋อตอบคำถาม อ๋อ ถ้าเธอสามารถออกผจญภัยได้เธออยากจะไปที่ไหนเหรอฉันอยากจะไปที่ไหนเหรอ
ไปที่ไหนก็ได้โตแล้วบอกเขาไป
อืม
อืม
แบบนี้ต้องแปลภาษาแฮะ
หุนแปลภาษาไอ้หนุ่มต่างดาวสวัสดีลูก
ผิดแล้วไม่ใช่วุ้นแปลภาษาแต่เป็น อากูกูเกิลแปลภาษาโซ
ถึงกับจะเปิด Google เลยแหละโอ้โหสุดยอดมากโซล่าดีมากดีมากดี
โซโซ มันต้องทำแล้วล่ะเพราะฉันอ่อนอังกฤษมากมาเจออย่างนี้
ยอดมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราขอตั้
เฮนรี่
งตัวเกมให้มันดูง่ายๆเลย
ตั้งตีแล้วไปหาของซะ
ตั้งตีแล้วไปหาของเข้ามา เดี๋ยวนะจะว่าไปข้อสุดท้ายมีถามเอ้ยมีตอบว่าไปทำงานร้านโจจ้าเนี่ยนะเวน
โอ้ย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 เดินหนูเดินกระตุกค่ะ สวัสดีค่ะแจ๊ด เขาบ้านเลี้ยงวัวด้วยด้วย สวัสดีครับ
ชายหาด
สวัสดีป้า
ข้อแรกชายหาด
สวัสดีลุง
ข้อสองน่าจะเป็นถ้ำมืด
โอ้ลุงแต่ละคนนี่มีความแตกต่างมาก
เอ
เก็บผู้ที่สาวน้อยมาแต่จอรอหัน
ถ้างั้นข้อสาม อันนี้ข้อสามเป็นข้อเดียวที่เราอ่าน
ในนี้มีใครอยู่ในห้องเปล่า
ไม่
ไม่ออก
ไม่มี
สนุกเลย
ไม่จะหนุกเลยเลยนะ
อืม
น้องบอกทำไมพี่โซล่าดูแปลก
ฮะแปลกแปลกยังไง
ๆไม่รู้น้องบอกแค่เนี้ย
แปลกเพราะว่าเราอ่อนภาษาไง ป่าเก่าแก่เหรอ
โคตร
ถ้ามีโอกาสได้ไปที่ไหนชายหาด ถ้ำมืดป่าเก่าแก่ฉันไปอยาก้ไปเที่ยวป่าดูสักครั้ง
โอ นายอยากไปเที่ยวป่าดูสักครั้งเหรอโซล่า ป่าไหนเพื่อนป่าไหน
ป่าเก่าแก่
ป่าเก่าแก่ด้วย
<laughs> สวัสดีลุงเอ๊ะ
แล้วทำไมป่ามันต้องเก่าแก่
ไม่รู้สิ ลุงให้ของขวัญไม่ได้อ๋อให้ไปแล้ว
ฉันว่าองุ่นเนี่ยเฮลืลี่มันรับแต่มันไม่บอกอารมณ์อ่ะงงมากอ่ะ
อ ม
อะไร อะไรนะ
เฮลลี่ไง
มีแต่เฮนรี่ไม่มีเฮลลี่อ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละอะไรต้มยำอะไรผัดเผ็ดนั่นแหละเออนั่นแหละ
ฮะ
ว่าไงคุณนายกป่านนี้ผมยังหากางเกงในคุณไม่ได้นะ
เอาไปทิ้งไว้ที่ไหนสักที่แหละไปบอกเขาไป
ก็บอกเราอยู่คอกสัตว์ร้านขายสัตว์
<laughs> ยังเข้าไปไม่ได้เลย
ถ้าเข้าได้ป่านนี้โซล่าแม่งคงเข้าไป mark แล้ว
ตกลงจะเข้าไปสูดดมสูดดม
ถุยได้ข่าวว่าเราได้
อ๋อเข้าไปสูดดม
quest ต้องไปเอาคืนให้เขาไม่ใช่เหรอ
ไปเลยโซล่านายคนเดียวก็เอาอยู่แล้วดมนี้เอาอยู่
อ๋อโอเคนึกได้แล้ว
กลิ่นออร่านี่มีความฟุ้งฟิ้งมาก
ที่ฟังแล้วพูดไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เราต้องหาไอ้ปลาตัวเล็กนั่นนี่หว่า มันอยู่แถวไหนวะจำได้เละตอนเล่นคนเดียวนี่มันตกแถวนี้หรอมั้ง
เจออะไร work work ด้วยเหรอ
ปลาทะเลนี่สุ่มได้ตัวที่ต้องการยากเป็นบ้า
อ้าวสวัสดีเกมบุรี
เฮ้ยตัวอะไรวิ่งมาวะ
เฮ้ย คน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 
เวิบ
เฮ้ยแถวนี้มีวัวด้วย
ไทเกอร์
อ้าวสวัสดีสวัสดี สวัสดี อ้าวเดินผ่านเฉย
อ๋อ ตัวทองด้วยแฮะ
เอ้า วิ่งหายเฉย คนหรือผีเนี่ย
อาจจะเป็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได
ก็เป็นได้้ เรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งลุงจะไม่เยี่ยว
อืม
อืม
แล้ว
ถ้าลุงไม่เยี่ยวนี่เดี๋ยวจะป่วยเอาได้นะครับลุง
แซมไปไหนเนี่ย ทำไม
อ้าว <laughs> บอกทำไมปุ๊บได้ <laughs> ได้ปักเป้าเลยนะเอง
สุดยอดเลย
กิน
คนจริงมาก
อยากกินปักเป้าไหมครู อาจจะออกอาการแบบเดียวกับใน Minecraft ก็ได้
อ๋อกินแล้วมันจะเบอร์เบอร์ใช่ไหม หวัดดีมารุฉันมีของจะให้นะ
อ๋อวินเซนต์กับแซนมาทำอะไรทะเล
เอาไหมเอาไหมมารุ เอาปะ
เออครูนายอยู่แถวไหน
อยู่ข้างๆมารุเนี่ยมารุนั่งอยู่ตรงแถวๆมา
ไม่ไม่เอาหมายถึงสถานที่บอกสถานที่หน่อย
ดูละ หลุมศพหมา
อ่าขึ้นไปนิดนึงแล้วช่วยดูวันเกิดได้ไหม ไม่ได้เช็คนานละ
ได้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 เดี๋ยวดูให้
โอ้ย
วันเกิดใคร
โอเค วันพรุ่งนี้วันเกิดของลุง
ฉัน
ลุงกัดอ่ะลุงกัดอ่ะ
ที่ตกปลา อ๋อกัดไหนวะ
ลุงกัด อ๋อ
ลุงกัด
อ๋อ
ลุงตีเหล็ก
ลุงร้านบาร์ไง
อะลุงร้านบาร์
ใช่ลุงมีหนวดอ่ะลุงกัดอ่ะ
อ๋อคุณลุง
กัดดูคนดูแลบาร์ไงเออ
อ๋อคุณลุงมาริโอ
ใช่มาริโอเมาเลอร์
ทำไมวันนี้ฉันได้ <laughs> ฉันได้ปักเป้ารัวๆเลยเนี่ยสองตัวแล้ว
นั่นน่ะสิ เราก็ว่าแล้ว
อ่าหนังสือพิมพ์เก่าอีกเอาเข้าไป ขยะ
อืม
แถวนี้มีกระดาษเรียงเต็มเลยอ่ะ
ตุ้ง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 
ฉันมานั่งตกปลาอยู่ริมทะเล ได้แต่ปักเป้ามาแดก
อ้าวเคบุรีตัดไม้เหรอ เออตัดยาวๆเลยเออ
<laughs> ซีดีก็มา
อะไรครูอะไรคุณครูหาเรื่องเหรอ
ป่าป่าป่าไม่มีเลยครับไม่มีครับผมขอโทษผมขอโทษ
ทำดีทำดีทำดี
ตอนนี้ต้องเข้าไปตีสลามก่อน
คุณครูผู้ล่าสลาม
หาสลาม ใช่ต้องตีสลาม8 ตัว ตีไปตีไป
เพราะคุณเพราะคุณครูเขามีความแค้นกับสลามจากลัคกี้บ็อก
ใช่ใช่คราวก่อนนี่แบบสลามมันทำร้ายเราไปเยอะ เราต้องทำร้ายจิตใจมันบ้าง เป็นเรื่องธรรมชาติ
เอ๊ะไอปลาตัวนั้นมันต้องตกกลางคืนแน่เลย โอ้โหทั้งแซมทั้งวินเซนต์
จริงดิ โอ้ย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 โอ้โหย
ทั้ง
โอ้ย โอ้โหย
ไอ้ทำไมฉัน
อะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยเดินเดิน
รีบ
summer
โดนน้ำมาเหนือกโดนน้ำมาเหนือก
feed
ฮะ
น้ำมาเหนือกอย่าสลามโอ้ยกระโดดมาอีกแล้วทำไมไม่ต้องกระโดดมาใกล้ๆเราด้วยเนี่ย
นอนตกตรงนี้ดูบ้านสิ มันรักนายอ่ะ
เราเสียใจ โอ้โหมัน
รักนายเฉย
ก็รักหน่อย
เออ จะจีอะไรกัน
จูจีกับโปลิง
ใช่ ใช่เราก็จูจีกับโปลิ่งอยู่โปลิ่งน่ารัก น่ารักอ่ะ โปลิ่งอ่ะ
ทำให้แต่ของที่ไม่ชอบมาหลายครั้งแล้วเนี่ยเพลงแล้วเนี่ย
ทำไมอะ
จำไม่ได้ชาวบ้านชอบอะไรบ้าง
เราก็ลืมเหมือนกัน
เราเปิด
ฉะนั้นต้องให้
เราเปิดชาร์ตของชอบชาวบ้านอยู่
จริงดิเจอแล้วเหรอ
เออ ก็ไอชาร์ตที่เขารวบรวมข้ออะไรนะข้อมูลต่างๆของ Stardew อ่ะ
หวัดดี หวัดดีโปลิ่งหวัดดีโปลิ่งหวัดดี
อืม
โอเค แถวนี้มีแร่พอให้เก็บด้วยนะเนี่ย
เอ๊ะกล่อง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 อืม
ขุดก่อนขุดก่อนเออเก็บไม่ได้ชิบหายของเต็ม ไม่เป็นไร
มารู้ไม่ชอบอีกโอ้ย
มารู้ไม่ชอบด้วยเหรอ
นี่คือ Earth Crystal โอ้โห
มารู้ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวต้องถอดจอยออกก่อนสั่นเดี๋ยวเลย
เสียใจ ตี ตีตีตีเออ่
เอลี
มามีเนื้อสลามไหม <coughs> เนื้อสลามไหมเนื้อสลามไหมเนื้อสลาม
โหดึงขึ้นมาอีกโอ้ยตาย
โอเคต้องไปคุยกับลูวิสใช่ไหม
เนื้อ คุณครูอยากได้เนื้อสลามเหรอซื้อผงเยลลี่แล้วก็ใส่สีทำเองเลย เหมือนนะ มันเหมือนนะ
อืม
ถึงกับเงียบเลย เดี๋ยว
ไม่รู้จะตอบมุกยังไงวะ
ไม่ได้ต่อมุกพูดจริง มันเหมือนสลามจริงๆ เคยลองทำแล้ว
เจอ แม่งมาซะแบบนี้ กูก็นึกว่าจริงจังกูก็เลยขุดเงียบๆเลย เห็นไหมเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยไม่ดูเลยเนี่ย
เฮ้ย
ให้ดูอะไรอ่ะ
แซม
ตอนหลังเวลาเล่นอะไรบอกกันหน่อยเตรียมกันสักนิด จะได้รู้ว่าต้องอะไรยังไงต่อ
โซล่ามีโจจ้าโคล่าไหม
ไม่เม
มันตกปลายังไงไม่ได้โจจ้าโคล่าวะ
แต่ <laughs> นั่นมันจะตกอะไรได้บ่อยๆ
โจจ้าโคล่ามันต้องมีสักวันหนึ่งที่คุณครู
เฮ้ยเอากันเองก็ได้วะ
เฮ้ยเฮ้ยแซนนายวิ่งไปไหน
กำลังตกได้ของดีๆ
ลืมดู
อะไรเนี่ยคุณยอมซื้อโจจ้าโคล่าเลยเหรอ
เออดิ
โอ้โหดเกินอ่ะเงิน500แม่เราคุ้มค่าปะล่ะ
เอาเรามีอยู่แล้วในขวดหนึ่งนี่หว่าไอ้บ้าเอ้ย
ที่บ้าน ไม่ใช่
อ้าวแล้วเงินแม่เราอ่ะ
เออ
คุณเคลียร์ปัญหาเงินแม่เราก่อนดิ
ไม่รู้โซล่าไม่
ไม่รู้เลยว่า
สวัสดีคุณป้า
แซมอยู่ไหนอ๋อเจอละ
แซนอยู่ไหนอะ
หน้าบ้าน
นับ
แอนอยู่หน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านใครวะเนี่ย
หน้าบ้านแซมเองนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวแซนฉันมี Earth Crystal ฉันอ่านข้อมูลแล้ว นายชอบ
นายชอบเลยนะ
เออคริสตัลนี่อันไหนนะ
ไอ้คริสตัลนี่มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบหันหัวเหลี่ยมลงล่าง
อ๋อ
โอ้โหโคตรดีมีออร่าหน้าไม่หมอง
คริสตัลแห่ง
เดี๋ยวไปให้ลุงรูวิทย์กันดีกว่าเดี๋ยวลุงรูวิทย์รอนาน
คริสตัลแผ่นดิน มาซะแฟนตาซีเลย
โอ้โหทำไมมันเรื่องยาวมันยิ่งใหญ่จังวะคิดต้นแผ่นดินเนี่ย
ก็มันชื่อ Earth Crystal น่ะ แปลตรงตัวก็คือคริสตัลดิน
เอ๊ะโซล่าส่งมาให้อ่านบ้าง
อ๋อ ส่งมาให้อ่านบ้าง
เดี๋ยวอันนั้นคือเราแปลได้เองจะบ้าเหรอ
ไม่ใช่ส่งไอ้ที่
อ๋
สวัสดีลุง
มันชอบ
อ
ภาษาต่าง
อะของ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดาว
ชอบมันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจบวันนี้ก่อนเดี๋ยวส่งให้
โอเคโอเค
เฮ้ยอ้าวค้างโอ้โห
เพราะวันนี้มีของขายแค่ปักเป้าตัวเดียวฮะ
น้องบอกฮ่าฮ่าฮ่าเงินแม่เงินแม่เออ
ใช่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 เงินแม่เรายังไม่เคลียร์เลย
<laughs> แม่
อะไรวะ
ลุ งครับลุงรอผมก่อนนะลุงลูวิท
เราขอ
ผมจะเอาของไปส่งลุงเดี๋ยวนี้แหละ ลุงคือความหวังของหมู่บ้าน
มีของเอ้ยมีพวก quest ที่ใช้เห็ดใส่ลงไปเหลือหรือเปล่าเดี๋ยวเช็คแป๊บสิ อ๋อเห็ดสีแดง
ลองหาดูดีๆเผื่อเจอ
เห็ดสีแดงเคยใส่ไปแล้วโอเคงั้นไม่นับ
เฮ้ลุงอยู่ร้านบาร์เปล่า
งั้นเราขายเห็ดแดงเลยดีกว่า
โซล่าหาไอ้คุณครูหาใครอะ
ลุงต้องอยู่ร้านบาร์แน่นะ หาลุงลูวิทครับ
ฮะ
ไม่ได้อยู่ที่บ้านเหรอ
ส่วน
ไม่รู้อยู่หรือเปล่าผมไม่รู้ไง
ขยะก็ใส่เครื่องรีไซเคิล
แล้วตอนนี้มันดึกด้วยแล้วด้วยคุณ คนอยู่ในบาร์มีอยู่แค่ไม่กี่คนเนี่ย
เวลาที่เหลือทำอะไรต่อ
ลุงลูวิทไม่อยู่
อ๋อปลาสีแดงนี่ก็ขายไปด้วย
ลุงลูวิทไม่อยู่
ลืม ปุ๊บ
ทำไมลุงรูวิทไม่อยู่อ่ะงงแป๊บ เอ๊ะหรือลุงแกอยู่ที่บ้าน
เอาหินไม่ได้อยู่ในกล่องนี้
ถ้าเข้าไปในบ้านแกตอนนี้แก
หญิงอยู่กับเราเนี่ยแหละ
นั่นไงว่าแล้วเข้าไม่ได้เลย 2 ทุ่มไปแล้วด้วย เสียใจไม่เป็นไรเดี๋ยวส่ง quest วันพรุ่งนี้ตอนเช้าก็ได้ อย่าปล่อยให้ความมืดครอบงำเจ้าโคตรน่ากลัว ทำไมบรรยากาศ
เฮ้ยวันนี้ลืมให้น้ำหมาเจริญแล้วไง
อย่าลืมให้ฉันก็ลืมให้เหมือนกันขอบใจมากที่เตือน
เรามีฟาร์มไก่ แต่เราไม่มีไก่
หม
อ้าวี
อ้าวมีสองตัว <laughs> ลืมมาเช็คเฮ้ยมีตอนไหนเนี่ย
แล้วไปเอามาตอนไหนเนี่ยฟาร์มไก่
เออสละอ่อนแอ
ฟาร์มไก่มีไก่แต่ไม่มีไก่
เราสร้างเองแหละ
มีไก่สองตัว โอเค
โอเคเดี๋ยวเราขายของก่อน
นี่ออก แล้วก็
ขาย
ใส่นี่ไปรีไซเคิล
ปะการัง ขาย
ส่วนคอร์สก็มาใส่นี่
ตัวนี้ไป ปั๊บปั๊บ ปั๊บ
สาหร่ายบวก
แล้วก็อันนี้
13นี้บวก20งั้นขายสีเขียวดีกว่า
ไอ หอยเรนโบว์นี่ต้องขายไหม
อย่ามี quest เกี่ยวกับมันอยู่
โอเคเก็บไว้งั้น
แต่มันใหญ่ใช้ไม่ได้นะใหญ่
<laughs> มันต้องอย่าหลายรอบเดี๋ยวเผลอเข้าไป
ยาอะไรยังไม่ได้แต่ง
เออ
ไม่แต่งเลยดีละ
ว่าแล้ว
ดีอะ ใจที่ได้แต่งกันนะ
ยังเหลืออะไรอีกเนี่ย
ลองเดินสำรวจบ้านให้ทั่วดิเผื่อจะเจออะไรดีๆบ้าง
นี่กี่โมงเที่ยงคืนไปนอนดีกว่าราตรีสวัสดิ์โอกามิราตรีสวัสดิ์ตัดปาปิรัตราตรีสวัสดิ์โซละฝันดีนะเนี่ย
โอ้ฟังเนี่ยแต่
ต้องวันเพื่อนเพื่อนไหนยิ่งไม่เต็มเข้าทุกทีโอ้โห
เกมบุรีเธอเอามันไปเก็บไว้ที่อื่นที่ไหนก็ได้สักที่ที่ฉันไม่รู้จักเลย ฉันว่านับวันเนี่ยมันต้องหาหมออย่างหนักเลยเนี่ย มันนับวันมันคุยกับตัวเองแล้วเนี่ยกูว่าแม่งหนักกว่ากูอีก
ตั้งแต่อยู่ในเดอะซิมแล้วเนี่ย
แม่งเพ้อไปไกลมาก
อ่ะนอนก็ได้ละ